สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอมอรีแอคนะครับผมวันนี้ตอมอจะมาทำการ React My Ambulove ของเติร์ดและก็แฮนนาจ้า <laughs> ตอมอรีแอค คือตอมอเคยดู Ambulove เวอร์ชันอองรีกับเอิร์ชริสาเราดูแล้วเราฟินมาก รู้สึกแบบอุ้ยอองรีหล่อมาก แต่วันนี้แฮนนา ไปออกรายการนี้กับเติร์ดซึ่งแฮนนาชอบเติร์ดมากคือ for I จะรู้กันอยู่แล้วว่าแฮนนาชอบเติร์ดอยู่แล้ว ชอบมาแต่ไหนแต่ไร แบบปลื้มเนาะคำว่านี้ใช้คำว่าปลื้มดีกว่า ปลื้มเติร์ดว่าเป็นนักร้องเป็นแบบ feel เหมือนไอดอลเป็น นั่นแหละนะครับผมแต่วันนี้เขาต้องมานั่งข้างกัน แล้วก็ต้องมานั่งจีบกัน อยากจะรู้แล้วเป็นยังไงเพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปดู My Ambulove เติร์ดและแฮนนาเลยจ้า <laughs> ตอมอรีแอค
สวัสดี สวัสดี สวัสดี
นางรู้ไหมอ่ะ
ฮันนา
ฮาร่านี้คนดีคนเดิม
คุณเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบแฟนคลับช่องดิฉันเรียกร้องมากให้คุณมาออก
จริงเหรอรู้ป่ะคอมเมนต์เยอะมากว่าอยากให้มา
กับคนเนี้ยคนเติร์ด
เพราะคือย้อนไปเมื่อหลายปีก่อนเธอมาออกยังไงเดี๋ยวเล่า แล้วเหมือนตอนนั้นก็เหมือนแบบอ่ะต้องเลือกอะต้องเลือกสักคนแล้วเราก็เลือกคุณเติร์ด
พี่เติร์ดทรินิตี้
เออ
เขาเป็นสเปคเธอเหรอ
สมัยเด็กๆ ไม่ค่อยดูทีวีอะไรเงี้ย พอเราดูเราก็รู้จักแค่เขาก็เลยแบบ
แป๊บนึงมันโรแมนติกมากเลยอะ
แป๊บหนึ่งฮันน่าแล้วทีวีไม่เห็นพี่คนอื่นเลยเหรอ เห็นเขาคนเดียวเลยเหรอ
ก็แบบ
จำได้แค่คนเดียวเลย
ใช่จำได้แค่เขาคนเดียว
ขอแหวนนิดนึงสาวลาวของเราเธอน่ารักมากเลยคือก้อยเพิ่งไปเที่ยวลาวมาทุกคน แล้วก้อยก็ถามว่าทุกคนรู้แบบถามพี่ๆชาวลาวอะว่ารู้จักฮันน่าไหมฮันนาฮันนาทำไมเขาเรียกฮันนาเขาเรียกฮันนาหรอหรือเป็นสำเนียง
สำเนียง
ถ้าคนลาวเรียกเธอเรียกว่าไงอะ
เอ้ยฮันนาเอ้ยฮันนา
เอ้ยเอ้ยฮันนาใช่ฮันนาดังมากพูดงี้เขาน่ารักอ่ะแต่ก่อนที่จะเจอเขาจริงๆเราเคยมีโอกาสได้คุยกันบ้างไหม
ว้าย
เคยแบบผ่านๆมากกว่า แต่ไม่เคยคุยกันจริงจัง
ก็คือยังไม่เคยได้แบบมาแบบเมาท์มอยยังไม่
เราที่จะมารายการนี้มันมีการแบบว่าทงทักว่าเอ้ยเนี่ยพี่เจอกันนะ
ปกติหนูไม่ดีหาใครอยู่แล้ว แล้วยิ่งเป็นพี่เขายิ่งไม่กล้าพี่ <laughs> ก็เลยว่าเอองั้นก็ปล่อย flow ไปเลยละกัน
เดี๋ยวมาเจอกันที่นี่แหละ
ใช่
แล้วจริงๆอ่ะเนี่ยเราไม่รู้นะตอนนั้นก็ผ่านมาหลายปีแล้วตอนนี้จริงๆเธอเป็นคนชอบคนยังไง
ชอบคนน่ารักเนี่ยค่ะ ชอบลุคแบบสะอาดสะอาดหน่อย ชอบคนไม่มีตัวตนค่ะ ไม่ friendly มากเพราะขี้ห่วงไง
อ๋อขี้
ตอนเนี้ยรู้สึกตื่นเต้นปะ ที่เราจะได้แบบเจอ
หนูว่าคนที่บ้านน่าจะตื่นเต้นกว่าหนูนะ
แต่เขาดูนิ่งๆอ่ะ ไม่ได้แบบตื่นเต้นดูแบบ
โอ้ยหนูเก็บทรงอยู่คุณพี่
เราเข้าใจไหมเราจะมาแบบว่าหนูไม่กล้าเจอเขาแบบนี้นะมันไม่คูล
เก็บทรงเก็บทรง
หนูทำได้ดีมาก
ในมุมมองของแฮนนาที่แบบว่าเคยเจอเตอเท่าที่รู้จักอะรู้สึกว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนประมาณไหน
คือครั้งแรกที่เจอเนี่ยหนูน้ำตาแตกนะพี่เอาจริงใช่ตอนนั้นหนูเจอตอนอายุประมาณ 19เนี่ยแหละตอนแบบ T-pop กำลังบูมบูมแรกๆ เจอเขาแล้วแบบน้ำตาแตกแบบ
เหมือนดีใจ
เพราะว่าแบบปลื้มเขาตั้งแต่หนูยังอายุแบบเด็กอะพี่ใช่แบบ feel เห็นศิลปินที่ชื่นชอบแล้วก็เลยแบบเจอก็เลยน้ำตาแตก
ไว้นะฉันรู้ว่าจริงๆแล้วเธอเป็นคนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมุกแพรวๆแป๊บนึงนึงอยากรู้แล้วจริงๆแล้วว่าเป็นคนที่สมมติถ้าชอบอะเราแสดงออกไหมหรือเราเงียบ
ได้เดี๋ยวลองดู เป็นคนไม่ค่อยแสดงออกด้วยซ้ำไปไม่กล้าบุก
เรามาดูเคมีดีกว่า เริ่ม
พาเธอไปเจอเตอเลยดีกว่า
ฉันพร้อมมาเลยค่ะมาเลย
โอ้ตาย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 
สวัสดีครับ
น้องชายสุดที่รักของฉัน
มาเลย
เติร์ดเติร์ดเจอกับฮันน่าล่าสุดเมื่อไหร่
เอ๊ะเราเจอกัน
เธอมองหน้ากันยังเนี่ย
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีทักทาย
สวัสดี
สวัสดีแบบไทยแล้วสวัสดีแบบภาษาอังกฤษ
นะแต่ว่าแฮนนาสวัสดีกับกล้องนะ อย่างนี้สวัสดีค่ะ แต่ไม่หันไปหาเตอเลย
เติร์ดอ่ะหันมาเร็วๆหันมาสวัสดีกันสวัสดี
สวัสดีครับแต่น้องไม่มองผมเลย
ice breaking ice breaking นิดนึงนิดนึง
สวัสดีครับ
สายตาเธอแบบเหมือนแบบแล้วก็หลบอีกรอบหนึ่ง
น่ารักจังเลย
สองคนเคยเจอกันแบบว่า properly แบบนี้ไหมหมายถึงว่าเจอแบบเป็นกิจลักษณะอะไรอย่างเงี้ย
คือเราอ่ะเจอกันผ่านๆบ่อยมาก แต่ว่าถ้าแบบมานั่งคุยกันอ่ะ น่าจะยังไม่เคย
ส่วนใหญ่สมมติเจอหน้ากันเราจะแบบ
เห็นหน้าเปลี่ยนเป็นคนเลย
แค่แบบว่าอ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ แล้วก็ผ่านไป
น่าจะแค่หวัดดีแล้ว
ใช่ใช่
ยังไม่ได้คุยแบบจริง ๆ จัง
น่ารักเติร์ดเติร์ดเติร์ดจะเป็นคนชอบคนไหนฉันไม่เคยถาม
สเปคเธอ
ชอบคนมี passion แค่แบบรู้ว่าตัวเองชอบทำอะไร
หนูบอกพี่เขาไปซิว่าหนูเต้นทุกวันหนูบอกเขาไป
เราต้องทำตัวให้มี passion
ชอบคนดูแลตัวเองครับ ดูแลตัวเองทั้งแบบ
เธอไปเล่นพิลาทิส
ใช่เพิ่งไปเล่นมาบ่อยมาก
เพิ่งไปเล่นมาแต่บ่อยมากนะ
ชอบคนรักครอบครัว
เนี่ยเพิ่งส่งเท็กซ์หาพ่อแบบ love you มาก
เห็นไหมน้องเรามันเลิศน้องเรามันเลิศอยู่แล้ว
เอาเป็นคนรักครอบครัวเอาโอเคอ่ะหันหน้าหันหน้าเอาลองสามข้อสิเราลองสามข้อของเราบ้างสิ
ชอบคนใส่แจ็คเก็ตหนัง
แรงมาก
ชอบคนใส่แจ็คเก็ตหนัง
ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
อันนี้ข้อแรกข้อสองข้อสอง
ชอบคนยิ้มหวาน
เอาข้อสุดท้ายข้อสุดท้าย
ชอบคนนิสัยดีค่ะ
เดี๋ยวไปทำบุญซะหน่อยแล้วกัน
น่ารักจังเลยอ่ะ
โอเคโอเคกลับมาพี่เตอร์เห็นน้องฮันน่าครั้งแรกมี impression ยังไงบ้างกับเขา
คือตอนนั้นน่ะผมจำได้ว่าเราไปเจอกันที่T-Pop Stage ใช่ไหมตอนนั้นเป็น Trinity แล้วเหมือนน้องก็มาเทปเดียวผมพอดี แล้วน้องก็เข้ามาขอถ่ายรูปด้วย ก็ประทับใจครับประทับใจ
ตรงไหนประทับใจอะไร
ไม่รู้ว่าเราประทับใจที่แบบเหมือนสมัยก่อนใช่ไหมพอเราเป็นศิลปินใน T-Pop อะมันมีวงน้อยมากอะไรเงี้ยแล้วเราก็เห็นแบบน้องได้มาเป็นศิลปินแล้วน้องก็บอกว่าเออแบบมีพี่เป็นแรงบันดาลใจ ผมก็แบบรู้สึกดีใจนะที่แบบเออมันมีคนที่แบบ look up to เราตอนนั้นอ่ะก็แบบ ดีใจใช่เป็นกำลังใจให้เราเหมือนกัน แล้วก็รู้สึกดีใจที่แบบวันนี้น้องก็แบบ success มาก
พวกเธอไม่มองหน้ากันเลยเธอรู้ตัวปะเนี่ยคือเหมือนมึงคุยกับอะไรสักอย่างข้างหน้า
เอางี้เริ่มเกมแรกเลย
บังคับให้
บังคับ
เกมที่ต้องมองหน้ากัน
เกม 3 2 1 จะมีชื่อศิลปิน ให้ทั้งสองคนร้องเพลงหลังจากนับ 3 2 1 ทั้งคู่ต้องร้องเพลงของศิลปินคนนั้นออกมาให้ตรงกัน โดยจะต้องทำให้ตรงกัน 3 ครั้งขึ้นไป จึงจะถือว่า mission สำเร็จ
ตายเลย
อ่ะแต่เริ่มนิดนึงนะอ่ะมองตากันนิดนึง
ไอเบรกกิ้ง
น่ารักโอเค ดีพร้อม
อันแรกนะคะ 4 Eve
มองตากันก่อน
1 2 3
หยดน้ำตา เอาละข้อแรกก็ผิด
หยดน้ำตาเขารักเธอ
อันนี้เธอร้องเพลงหยดน้ำตาเพราะอะไร รู้สึกว่า
ผมชอบ
เป็นชอบเพลงนี้
ใช่
มาเร็วเร็วเพลง
วงต่อไป Trinity 1 2 3
สิ่งที่เธอกำลังจะได้
ยินทุกคำนับจากนี้
มันเคยเป็นความลับซ่อนอยู่ได้เวลาแล้วที่จะให้เธอรู้
เฮ้ยเธอหลับตานะ
โอ้ย
หลับตานะน่ารัก
อ๋อเขินฉันเขินมาก
ร้องขึ้นมาพร้อมกันเลย
ได้ไป1คะแนน ไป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 ต่อไปต่อ
ต่อไปนะคะ Proxy 1 2 3
เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหม
คนละเพลง คนละเพลง
คนละเพลงก็ไม่เป็นไร
อ่ะ ต่อไป Pixie
ก็เธอน่ารัก
โอ๊ย
เกินต้านขนาดไหน คนคนนี้เพราะคนอื่นก็
สู้เธอไม่ได้หรอก
เออ
เธอแบบนึงนะเธอไม่สู้ตาเขาเลย
ไปอีกข้อ
ลองมาข้อสุดท้าย ดูว่าจะได้หรือเปล่าก้อยนัตตี้
แป๊บนึง
น้องบอกร้องเพลง
อันนี้ผมนึกออก
น้องน้องเชื่อพี่สิว่าเพลงนี้ยังไงน้องก็ร้องถูกเพราะว่าดังเพลงเดียว
อ่ะ
1 2 3
ถ้าเธอชนะให้ฉันเป็นแฟน
ถ้าเธอแพ้ฉันเป็นแฟนเธอนะ Do you wanna
Play with you to play with me
เฮ้ย เธอถือว่าจริง ๆ ถือว่าทำได้ดี เพราะว่าก็คือครบ3แต้ม
เอาจริงๆอ่ะมันเป็นช่วง ice breaking เฉยๆ จริงๆ mission จริง ๆ คือ mission ต่อไป
เราขอเบิก
อุปกรณ์ค่ะ เปิดอุปกรณ์
ช่วงคิวปิดสื่อรัก เราจะมีโหลคำถามสื่อรักให้ทั้งสองคนได้รู้จักกันมากขึ้น ผ่านคำถามที่คิวปิดเตรียมเอาไว้ให้ โดยคิวปิดจะมีหน้าจอบอกบท คอยช่วยบอกบทให้สองคนได้จีบกัน และทั้งสองคนต้องพูดตามบทตามคำบอกของคิวปิดเท่านั้น ถ้าไม่ทำจะมีบทลงโทษ
อ่ะโอเค เราคิวปิดจะจากไป
เปิดคำถามข้อแรกมาเลย เชิญค่ะ
ถ้าต้องแสดงความรักโดยที่ห้ามพูดคำว่ารักแต่ละคนจะแสดงออกยังไงอันนี้เป็นคำถามเหรอครับ
ใช่ให้คุยกัน discuss กันว่าปกติเราเป็นคนแสดงออกยังไงบ้าง
ปกติแสดงออกความรักโดยที่ไม่ใช่คำว่ารักยังไงครับ
ดีจังเลย
มันเศร้า ไป
ก็น่าจะ feel แบบเหนื่อยไหมอะไรเงี้ย พี่อะ
น่าจะสั่งอะไรให้กิน
อุ้ยเห็นหน้านักสู้ตะสู้สุดใจเลย
อะไรก็ได้ที่เป็นเส้น พี่ชอบกินอะไรคะ
พี่ก็ชอบกินเส้น ชอบกินทุกอย่างที่เป็นแป้งอะแบบข้าวเส้น
อ๋ออ่ะเออถ้าเป็นเนื้อสัตว์พี่ชอบกินปลาปะ
ชอบครับ
ปลาอะไรน่ารัก
ไอ้ดิ
อ่ะให้จบปลาอะไร
ปลาอะไรปลาอะไรอ่ะกูอยากรู้แล้วเนี่ย
ปลาอะไรครับปลาอะไร
ปรากฏว่าเป็นเธอ
เออแกหน้าเขินนะ
หัวข้อต่อไป
ถ้าเลือกสลับตัวกับเพื่อนในวงได้หนึ่งคนจะเลือกสลับกับใคร
สลับกับปอร์เช่แล้วกัน ดูเป็นคนที่ห่างไกลจากความเป็นตัวเรามากที่สุด
แล้วหนูต้องสลับกับใครถึงได้อยู่ใกล้พี่อะ
ก็ไม่ต้องสลับกับใครก็ได้ครับ ตอนนี้ก็อยู่ใกล้
กูชอบมาก
จริงๆอ่ะ ภาษีพวกเธอมันได้อยู่
ใช่จริงๆมันกล้าเล่นทั้งคู่จริงๆแล้วอ่ะเล่นเลยแล้ว
แต่น้องอ่ะน้องพูดกับผมแล้วน้องมองหน้าต่าง
น้องเขินน้องเขิน
ก็เขิน
จะเลือกใครจะเลือกใคร
อาอายละกัน อยากร้องเพลงเพอเฉยๆค่ะ
จริงๆน้องสลับกับใครพี่ก็ชอบอยู่ดี
เฮ้ยอีเติร์ดไม่กล้าอีเติร์ด
มึงอยากมึงไม่กล้ากูรู้มึงกล้า
ขอโทษนะครับครู acting อันนี้อาจารย์ผมนะรู้ยัง
คุณครูหลายสถาบัน
อยู่กันมาตั้งแต่แบบเห็นมันตั้งแต่กี่อายุเท่าไหร่วะ19อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห เด็กจริง
ไปต่อข้อถัดไปไปต่อข้อถัดไปต่อเลย
สรรพนามที่จะใช้เรียกคนรักเวลามีแฟน
What?
อะไรนะ
พี่เป็นแฟนหนูเหรอทำไมพี่ถึงขาย
อยากรู้อยากรู้
แกไม่มีอะไรสักอ้าฉันปีนอ้าฉันเขิน
แล้วพี่จะเรียกอะไร
อยากให้เรียกว่าอะไรอ่ะ
ตู้
ตู้
ในเราแทนเรียกกันว่าเต้าหู้สิลองเรียกกันว่าเต้าหู้สิ
เต้าหู้กินข้าวยัง
เต้าหู้ยังไม่กินเลยอ่ะ
อยากกินไหม
ตอนนี้นะมึงคือเห็นค่ะเขินจนมันหลุดออกจากเวร มันหลุดออกจากกล้องไปทางขวา
เอาแล้วพี่เติร์ดอะพี่เติร์ดเรียกว่าอะไร
ปกติเรียกชื่อครับ แฮนน่ากินข้าวยัง
กินแล้วตอนไหนยังไม่ได้กินค่ะ
<laughs>
สองคนนี้ชอบถามคำถามว่ากินข้าวยัง
พวกมึงหิว
แล้วผมบอกว่าความรักในรูปแบบผมคือการกินข้าวไง
ชอบกินเหมือนกัน
ทำไมอะเติร์ด
คือรู้สึกว่าเป็นถ้าวันไหนที่เราอยู่บ้านอะช่วงเวลากินข้าวคือ happy สุด
ขอลองนะสมมติว่าอันเนี้ยจบรายการไปใช่ป่ะแล้วเราแบบอยากจะชวนเขาไปกินข้าวสถานการณ์มันจะเป็นประมาณไหน
เสร็จนี้วางบอก
ว่างนะคะ ว่างค่ะว่าง
ไปกินข้าวปะ
ไม่ได้เอารถมาพี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่
เห็นหน้า
เชี่ยสิ่ง
มันได้อ่ะไปข้อถัดไป
ข้อถัดไป
เห็นหน้าแรงมาก
เป็นคนติด skinship ไหมคะชอบสัมผัสไหนที่สุด
ไม่ค่อยครับแต่ว่าถ้าแบบเลือกจับได้ก็น่าจะจับหัวมั้ง
ส่วนหนูเหรอ ไม่ค่อยชอบ skinship เท่าไหร่เพราะเป็นคนขี้อายแต่ถ้าฝั่งนั้นทำแล้วก็เต็มใจให้เต็มใจ
ที่ดูหัดซะ
เลิศ
เลิศ
อันนี้เกินอะจับอะไรไม่รู้แต่น้องน่ารักจับใจมาก
เติร์ดลองเอางี้ลองดูสิสมมุติว่าเราได้ประโยคนี้มาเนี่ยเราจะพูดยังไงให้มันไม่
เราจะพูดเนียน
พูดยังไงให้มันไม่เสี่ยวดี
ผมอาจจะเป็นคนเสี่ยวก็ได้นะพี่
อะไรไหนลองดูเสี่ยวให้น่ารักสิเติร์ด เราลองคุยเรื่องอื่นไปแล้ววนกลับเข้ามาประโยคนี้วนกลับเข้ามา
คุย acting คุย acting
พี่ชอบสีอะไรอ่ะ
ชอบสีดำครับหนูชอบสีอะไร
หนูชอบสีแดง
สีแดงทำไมถึงชอบสีแดงครับ
เพราะว่าชอบดอกไม้ชอบกุหลาบชื่อหนูคือกุหลาบก็เลยชอบสีแดง
น่า
เติร์ดบอกว่าประโยคนี้มันยากเกินไป
รัก
ประโยคนี้มันใส่ยากเกินไปอ่ะ
ลองเดี๋ยวค่อยลองหา จับข้อถัดไปจับข้อถัดไปเลย
บอกความประทับใจแรกที่เกิดขึ้นของกันและกัน
หนูก่อนละกัน ก็ประทับใจทุกอย่างนะคะ แบบก็ดูเป็นคนน่ารักดีค่ะ ดูไม่น่ากลัว ใช่แล้วก็
มันเขินนะแฮนน่า
ครั้งแรกที่เห็นก็ทำงานเลยก็รู้สึกพี่ตั้งใจทำงานดีค่ะ
ของพี่ก็หลังจากเจอครั้งแรกก็อยากเจอตลอดเลยครับ
โอ้ตายเลย
เป็นไงเสียงหมอเข้ามาเลยไอ้เติร์ด
เติร์ดเธอตั้งแต่เธอเคยเจอแฮนน่ามาหรือเคยเห็นผลงานน้องมาเคยคิดไหมว่าพอมาเจอตัวจริงแล้วน้องจะเป็น character นี้
จริงๆเคยคิดไว้นะเพราะว่าเหมือนนอกจากงานอะบางทีเราจะบังเอิญเจอกันแต่ว่าน้องอะจะเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าคุยกับผม
จะเงียบ
ใครจะไปกล้าคุณพี่ ไม่มีใครกล้าหรอก
แล้วตอนนี้กล้าคุยขึ้นยังกล้าคุยขึ้นยัง
ตอนนี้แบบกล้ามองหน้าหรือกล้าคุยมากขึ้น
กล้าคุยขึ้นนิดนึง
แต่ไม่มองหน้า
แกเหมือนเราฉันเหมือนเราไปแก
คำถามคือเลือกแกล้งจับมือกอดสมาชิกในวงตรงข้าม จะทำอะไรกับใครบ้าง
ผมแกล้งอาอายแล้วกันครับ แล้วก็ จับมือฝ้ายแล้วก็กอดน้องแฮนน่าแล้วกัน
ตายเลย
แต่ละคน
กู
ไม่มีเหตุผลครับมันใช้เซนเรื่องล้วน
ๆมันขึ้นมาแบบแวบๆมันขึ้นมาแวบๆ
ถ้าเป็นหนูเลือกแกล้งพี่เติร์ด จับมือพี่เติร์ด
สักครู่ ตายแล้ว
คือเธอมันนึงนะถ้าฉันเป็นชาวบ้านอยู่ตอนนี้ฉันจะตายละฉันกำลังจะหาย
น่ารักน่ารักน่ารัก
แกฉันก็จะตายแล้ว
อันนี้คือข้อสุดท้ายแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะไปเกมถัดไปที่มันเป็นเกมที่เดฟขึ้น
ให้เลือกของขวัญหนึ่งอย่างให้อีกฝ่าย
สมมติว่าไปเดทกันจะต้องซื้อของขวัญให้หนึ่งอย่างอะไรก็ได้คุณจะเลือกอะไรเพราะอะไรเชิญค่ะ
ผมเลือก ดอกไม้สีแดงแล้วกันครับ
โรสนบูม
เพราะว่าน้องบอกว่าน้องชอบดอกไม้ แล้วก็ชื่อมาจากดอกไม้
แต่มันได้มันโยนมันรู้เรื่อง
หนูให้คูปองละกัน
คูปองอะไร
คูปองกอดตลอดชีวิต
ไม่มีสคริปต์ด้วยนะ
โอ๊ยเรียกไอ้คู่นี้มาอ่ะเลิศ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 
เก่งมากเก่งมากถือว่าทำได้ดี
ใช่ทำได้ดีเลย
แชร์ความรู้สึกสิรู้สึกไงบ้างตอนนี้
รู้สึกยากไหมรู้สึกว่ายากไหมเกมนี้ยากไหม
ยากนะสำหรับหนูอะ
คือตอนเนี้ยคือเกมไม่ยากหรอกคุยกับเขาอะไม่ได้เพราะว่านั่งบิดไปงานอยู่ตลอดเลยเนี่ยละ
พี่เติร์ดเป็นไงบ้างพี่เติร์ด
ครับก็ยากนิดหนึ่งครับ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นรู้สึกว่าสนิทกันมากขึ้นไหม
ก็รู้สึก relax มากขึ้น
Relax คือสมมติว่าเจอกันข้างนอกตอนนี้ก็จะแบบคุยได้มากขึ้นแล้วใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
ไม่มองหน้า
ไม่เป็นไรอย่าวิ่งหนีก็พอ
อ่ะไปที่เกมถัดไป
ให้ทั้งคู่พูดถึงข้อดีของกันและกันโดยกำหนดให้ต้องเริ่มประโยคด้วยฉันชอบคุณเพราะ จะพูดเหตุผลอะไรก็ได้ให้แต่ละคนแลกกันพูดคนละ3ข้อ
เหมือนเรียน acting เหมือนกัน
ได้เลยพี่ชอบฮันน่าเพราะจุด
พี่ชอบฮันน่าเพราะว่าฮันน่าขี้อาย
หนูชอบพี่เติร์ด เพราะพี่ขี้เล่น ขี้เล่นแต่ไม่เล่น
มันไม่ได้ถึงประโยชน์
ติดตลก
เล่นขี้แล้วหนึ่ง
อ่ะไปต่อไปต่อ
พี่ชอบแฮนนาเพราะว่าแฮนนาเป็นคนมีสีสัน
หนูชอบพี่เติร์ดเวลาพี่ยิ้ม
เดี๋ยวยิ้มทั้งเทปเลย
ไปไปข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายมองตากันมองตากันไว้มองตากันไว้
พี่ชอบแฮนนาเพราะวันนี้แฮนนากล้ามองหน้าพี่
เลยกะ
เลยกะ
หนูชอบพี่เติร์ดที่พี่ เป็นพี่
ยิ่งใหญ่
เลิศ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 
น่ารักมากเลยน่ารักจะรู้ไหมว่าจริงๆคือที่น้องอะเขินเธอขนาดนี้เพราะว่าจริงๆอะน้องอะชื่นชมเธอมากนะ
เราชื่นชมเธอจริงๆก่อนเธอขึ้นรถเขาบอก
ว่าเธอรู้ไหมครั้งแรกที่เธอเขาเจอกันที่เธอเจอกันอะน้องร้องไห้
น้ำตาคลอน้ำตาคลอ
เคยรู้เรื่องนี้ปะ ว่าแบบเหมือนแบบเป็นรู้สึกว่าเป็นคนที่ชื่นชอบกับนี่เราได้เจอจริง
ๆน่ารักจังเลยอ่ะน่ารักมาก
ขออันนี้ทีนึงได้ไหมอยากให้ฮันน่าสอนภาษาลาวพี่เติร์ด
หนึ่งประโยคที่อยากสอนเขาคือประโยค
เผื่อจะได้เป็นลูกเขยลาวนะ
เห็นนะ
ไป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 อุ้ย
ข่อยเพลงเจ้าหลายหลาย
เคย
ค่อยแพงเจ้าหลายหลาย
ขอบใจดี
ๆว้ายแปลว่าอะไร
แปลว่าอะไรอ่ะ
ฉันเอ็นดูเธอมากๆหนูก็ขานแล้วว่าขอบคุณนะ
กูชอบมาก
คือสอนให้ตัวเองได้ตอบอีกที คือคิดไม่คิดชั้นเดียวคิดอีกชั้นหนึ่งเลิศ มาที่ session สุดท้าย
สุดท้ายแล้วค่ะก่อนจะลงรถ
My Ambulove ขึ้นรถมาจะพาไป
ทะเล ทะเล
ก็เดี๋ยวไปกินข้าวที่ทะเล
ได้
แต่อยากรู้ว่าทำไมฮันน่าถึงเลือกกินข้าวทำไมพี่เติร์ดเลือกทะเล
ก็ทั้งเทปพูดแต่เรื่องข้าว ก็เลยคิดว่าไปกินข้าวแล้วกัน
เติร์ดอะ
จริงๆอะตอนแรกอะผมจะตอบว่าคอนเสิร์ตพอรู้สึกว่าแบบเราอยู่ในเส้นทางอาชีพนี้ทั้งคู่อะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า passion ของเราน่าจะอยู่ที่เดียวกันแต่ว่าเรายังไม่เคยมีโอกาสได้แบบขึ้นแบบลองกันทั้งคู่แบบจริงๆ
ตายเลย
ผมอยากให้เขามาขึ้นคอนเสิร์ตผม ถ้าเป็นไปได้นะ
ไปไหม
ไปอยู่แล้วพี่ ใครจะไปปฏิเสธเนาะ
น่ารักมาก อ่ะฝากสีผลงานพี่เติร์ดมีเพลงด้วยพี่ฮันน่าคุณยังทำอะไรฝากได้หมดทำทุกอย่างเชิญเลยค่ะ
ครับให้น้องฝากก่อนก็ได้ครับ
โอเคค่ะก็ฝากเพลงคิดคิดด้วยนะคะเพิ่งปล่อยไปเลยก็สามารถไปฟังกันได้ทุกสตรีมมิ่งเลยแล้วก็ดู MV ได้ที่ YouTube พวกเราได้เลยนะคะ
สักท่อนไหมสักท่อนไหม
ที่เธอคิดฉันคิดคิดว่าใจเราตรงกัน คิดแค่ไหนฉันว่าคงจะไม่ต่าง
อ่ะพี่เติร์ดครับ
ฝากเพลง Read It From You ด้วยนะครับ ปล่อยแล้วที่ช่อง YouTube ผมนะครับ แล้วก็ทุกสตรีมมิ่งเลยครับ ฝากไปดู MV แล้วก็ไปฟัง
เอ อพี่เติร์ดสักท่อนสักท่อน
ใจของฉันน่ะเป็นของเธอแล้วใจเธอน่ะเป็นของใคร ตอบได้ไหมช่วยบอกฉันที yeah
ว้าวเลิศ
ฝากด้วยนะคะทั้งสองคนเลย
นะคะ คอมเมนต์กันมานะคะเผื่อมีโอกาสที่ได้เจอทั้งคู่อีกนะจ๊ะ
ใครก็ได้ช่วยเอาสองคนนี้ไป featuring กันหน่อยค่ะเพลงแบบร้องเพราะมากเลยอะนะคะ
โอเค ฝากน้องทั้งคู่ด้วยนะคะแล้วก็คอมเมนต์มานะคะ อยากเจอใครอีกนะคะอ่ะไปละบ๊ายบาย เจอกันเทปหน้าบ๊าย
<laughs> ตอมอรีแอคโอ้ยเขินมากแกเขินมากฉันรู้สึกเขินแบบ oh my god ฉันรู้สึกฉันยิ้มทั้ง คลิปเลยไม่นะ ฉันยิ้มเหรอ โอ้ยใจ ดีมากดีมากดีมากขอสนับสนุนคอนเทนต์แบบนี้ เรื่อยๆเรื่อยๆ และตลอดไปนะครับผมกับ My Ambulove นะครับผมตมคิดว่าตมคงไม่ต้องพูดสรุปอะไรแล้ว โดยรวมแล้วก็คือมันเขินทั้งคลิป เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่สานฝัน for I มากๆ แล้วก็สานฝันคือสานฝันแฟนคลับทั้งสองฝ่าย เป็นอะไรที่หลาย ๆ คนอยากเห็นการที่แฮนนาได้ไปเจอเติร์ดและเติร์ดได้มาเจอแฮนนานะครับผมก็ขอบคุณใกล้นาที่ดีมาก ๆ เลยนะครับผมที่สานฝันให้กับพวกเรานะครับผมสำหรับวันนี้นะผมหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ตมอนด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะวันนี้ไปละโอ้ยขอบคุณ